ครับ สวัสดีครับ เรามาพูดกันถึงเรื่อง วงจรแสดงผลทางภาคเอาพุทนะครับ วันนี้ คราวนี้การ การแสดงผลนะครับของบอร์ดเนี่ย จะ แสดงก็ทางภาค output นะครับมันจะมี output กับ input output นี่คือการ แสดงออกมานะครับ ส่วน input นี่คือการรับเข้าไปนะครับ output เนี่ยจะมีในส่วนของขาดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ขา ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ไปเลยนะครับ ส่วนทางขาอนาล็อกนะครับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม พวกนี้จะเป็นขา input ทั้งหมดนะ ส่วนขาดิจิตอลเนี่ยจะเป็นได้ทั้ง output และและ input นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะสั่งให้มันเป็น นะครับ สำหรับการตรวจเช็คเบื้องต้นเราก็ ง่ายที่สุดถูกที่สุดเราก็ใช้เป็น วงจร แอล อี ดี แสดงผลนะครับ ครับ จากวงจรในหนังสือนี้นะครับ หน้า สองร้อยสิบสอง เนาะ ครับ มันจะมีการต่อแบบสองแบบนะครับ อันนี้คือ นี่คือหลอด แอล อี ดี นะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ มันจะมีเป็นกลวย ใหญ่ๆอยู่ แล้วก็เป็นขาเล็กๆข้างหนึ่งนะครับ ขาข้างเล็กๆเนี่ยจะยาวกว่า นะครับ เห็นไหมฮะ ขา ขาข้างเล็กนี่จะยาวกว่า นะครับ คราวนี้ การต่อเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า ขาด้านยาวเนี่ยต่อไฟบวกนะครับ ขาด้านสั้นนี่ก็คือ ต่อกราวนะครับ หรือ อันนี้มันต้องอนุกรมกับ ตัวต้านทานหรือว่า อาร์ เนี่ยอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนไปตัดขายาวเลยให้มันสั้นล่ะ เราจะยึดเอาขายาวนี้ไปต่อไฟบวกได้ไหม นะครับ วิธีดู ให้เราดูตรงนี้นะครับ ตรงกลวยเนี่ยนะ แล้วขาเล็กๆเนี่ยนะครับ ถ้ามีขาเล็กๆตัวนี้นะคือเป็นไฟบวกนะครับ ในวงจรตรงนี้ขาเล็กๆคือตรงไหนนะครับ ขาเล็กๆคือด้านนี้นะ ที่เป็นกลวยอยู่นี่คือด้านนี้ นะครับ แล้วก็ อันนี้คือเป็นเป็นขาของบอร์ดนะครับ อันนี้จากขาของบอร์ดเนี่ย เมื่อ logic เป็นหนึ่งมันจะมีไฟบวกออกมาห้าโวลต์นะครับ คราวนี้เขาก็ผ่าน อาร์ ห้าร้อยหกสิบ ในหนังสือนี้ระบุว่าเป็นห้าร้อยหกสิบนะ แต่ว่าของผมที่ผมใช้จะเป็นสามร้อย สามร้อยโอห์มนะครับ เอ๊ะทำไมค่าไม่เท่ากันล่ะ แล้วมันจะใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อย่างที่ผมบอกว่าเอาใช้ค่าประมาณเอานะครับ เพราะว่า R พวกนี้ใช้จำกัดกระแสในการทำงานของหลอด แอล อี ดี นะครับ ไม่ให้เกินกว่าที่ แอล อี ดี จะรับได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่เกินเข้าไปปั๊บ แอล อี ดี ก็จะไหม้นะ เดี๋ยวการต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขา แล้วก็ตัวนี้มันจะกลับกันเห็นไหมครับ กลับกันกับตัวนี้ แต่ตัวนี้จะไปต่อขึ้นไฟบวกนะครับ หรือ วี ซี ซี แต่ตัวนี้จะไปต่อลงกาว ก็คือเป็นไฟบวก วิ่งมาผ่าน แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ลงกาว แต่ตัวนี้จะเป็นไฟบวกวิ่งผ่าน แอล อี ดี แล้วก็ไปลงกาวที่บอร์ดนะครับ คราวนี้ตัวบอร์ดเมื่อ logic เป็นศูนย์มันก็มันก็คือ ground นะครับ เมื่อ logic เป็นหนึ่งมันก็คือไฟบวกนะครับ มีสองอยู่สอง logic นะ ครับสำหรับเรื่องของ R อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะครับว่า ทำไมมันถึงไม่ได้ต้องการค่าเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ จากสูตร จากสูตรทางอิเล็กทรอนิกส์นะมันจะมีอยู่สองสูตรนะครับ หนึ่ง V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ กับ อีกอันหนึ่งเท่ากับ P P นะครับ เท่ากับ ไอ วี นะครับ V V คืออะไร V คือโวลต์นะครับ แรงดันนะครับ I ก็คือกระแส R ก็คือความต้านทานเมื่อสักครู่นี้นะ P นี่คือ power นะ เป็น power คือหรือพลังมันเนี่ย แล้วก็เท่ากับ กระแสคูณด้วยแรงดันนะครับ P เท่ากับ ไอ วี มีสองสูตร นะครับ อ่า คราวนี้เราเราจะมาดูว่าตรงส่วนนี้ถ้า ถ้าไม่ได้ต้องการลงลึก ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวพออธิบายตัวนี้เสร็จก็จะไป ประกอบลงในบอร์ดดูให้ดีดูให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ แต่สำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูก่อนว่าทำไม ค่า R ต่างกันถึงใช้ได้ นะครับ สมมติว่าจากที่ผมเรียนมานะครับ ค่า R ที่ระบุตอนสมัยที่ผมเรียนคือสามร้อยสามสิบโอห์มนะครับ แรงดันจะอยู่ที่ประมาณเก้าโวลต์ส่วนใหญ่จะคุยกันที่เก้าโวลต์นะตอนนั้น ทีนี้เรามี เรามีโอห์ม เรามีโวลต์นะครับ เราต้องการหากระแส นะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ เพราะฉะนั้นเราก็แทนนะครับสลับย้าย R มาก็คือเป็น V ส่วน R เนาะ V ส่วน R เท่ากับ I เราก็เอาเก้า กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับเก้าหารด้วยสามร้อยสามสิบ ก็จะออกมาเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับหรือประมาณยี่สิบเจ็ดมิลลิแอม นะครับเป็นยี่สิบเจ็ดมิลลิแอมเนาะ อ่าอันนี้เราจะได้แล้วค่ากระแสของมันนะครับ ค่ากระแสที่ที่ แอล อี ดี มันใช้สูงสุดนะ ทีนี้เราใช้แรงดันที่เก้าโวลต์นะครับเข้าสูตรนี้เราก็จะได้ เราต้องการหา power ของมันนะครับ I กับ V เราก็ทราบแล้ว I ได้ยี่สิบเจ็ดมิลลิแอมนะครับ V เท่ากับเก้านะครับเพราะฉะนั้น เก้าคูณด้วย จุดศูนย์สองเจ็ดเท่ากับ power ของมันก็คือประมาณ ศูนย์จุดสองห้า วัตต์นะครับ ศูนย์จุดสองห้า มันสองสี่นะคำนวณได้สองสี่อ่ะลงสองสี่ก็ได้ ศูนย์จุดสองสี่ วัตต์ประมาณนี้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นหลอด แอล อี ดี หลอดเนี้ย ถ้าเราใส่ค่า R เท่านี้กับแรงดันเท่านี้ นะครับ เราก็เท่ากับว่าเราจ่ายพลังงานให้มัน ศูนย์จุดสองสี่ วัตต์นะครับซึ่งเราก็ต้องดูสเปคมันว่ามันรับได้ไหมถ้าสมมุติว่า มันสามารถรับได้ถึง ศูนย์จุดห้า วัตต์เนี่ยอันนี้มันก็รับได้สบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิด แอล อี ดี มัน รับได้แค่ ศูนย์จุดสอง วัตต์เนี่ยอันนี้ก็มันอาจจะ ทำงานจนเกินโหลดของมันนะครับอาจจะเกิดความร้อนหรืออาจจะเสียหายเร็วขึ้น นะครับ ก็โดยคร่าวๆอยู่อยู่พวกนี้นะครับประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง วัตต์นะครับเราก็ยึดตัวนี้ ทีนี้ถ้าเราใช้ แรงดัน ห้า โวลต์ล่ะ ห้า โวลต์กับ อาร์ สามร้อย โอห์มอย่างที่ผมใช้ สามร้อย โอห์ม อ่ะห้าโวลต์กับสามร้อยโอห์มนะครับ เราก็กดเครื่องคิดเลขเลยแล้วกันเนาะห้าโวลต์หารด้วยสามร้อยโอห์มเท่ากับ มันก็จะได้เท่ากับ สิบหก มิลลิวัตต์เนาะ เอ้ยมิลลิแอมสิบหก มิลลิแอมนะครับ ที่ห้าโวลต์ นะครับเมื่อเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอามิลลิแอมคูณกับ แรงดันมันก็จะออกมาเป็นวัตต์ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์แปด วัตต์นะครับ มันก็ไม่เกินนะมันก็ไม่เกินอยู่ประมาณไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง วัตต์นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ไม่เกิน แอล อี ดี ก็ไม่เสียหายนะครับเราก็ สามารถใช้งานได้สำหรับค่า R มันก็ปรับ ปรับเพิ่มขึ้นลงได้นะครับยิ่งค่า R ค่าน้อย แอล อี ดี ก็ยิ่งสว่าง ยิ่งค่า R มาก แอล อี ดี มันก็ยิ่งหรี่ลงไปนะครับ อันนี้ถ้ามันสว่างมากเกินไปมันก็จะไหม้ อ่าโอเคคราวนี้เราก็มาต่อที่วงจรกันเลยนะครับ นะ ฝั่งทางขาดิจิตอลก็จะอยู่ทางด้านนี้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นฝั่งอนาล็อก คือมันมีการต่อไว้แล้วนะครับแต่ว่า เรายังไม่พูดถึงมันนะครับเราก็พูดถึงเฉพาะตรงนี้ก่อนอ่าเอาตัวบอร์ดตัวบอร์ดสีส้มๆนี่ก่อนนะครับ ตัวบอร์ดสีส้มๆเนี่ย มันมีสามบอร์ดนะครับอย่างที่บอกว่ามันมีสามบอร์ดหนึ่ง สอง สามเอามาต่อเชื่อมกันผมใช้แผ่นพลาสติกนะครับ กับกาวสองหน้านี่ฮะแปะมันเอาไว้ติด แล้วมันก็จะมีเขี้ยวล็อกล็อกกันด้วยนะครับ คราวนี้ภายในบอร์ดเนี่ย มันจะมีโลหะนะครับเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ ตามตามแนวนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเพราะฉะนั้น ถ้าเราเสียบลงไปในในรูที่อยู่แถวเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นการเชื่อม เชื่อมวงจรเข้าไปเลยนะครับ สำหรับตัวนี้เห็นไหมเห็นร่องพาดกลางนี้ไหมครับ ตัวนี้มันเป็นร่องกั้นหรือมันจะไม่มีเส้นที่เชื่อมถึงกันระหว่างสองฝั่งนี้ มันจะเป็นอันนี้เส้นหนึ่งอันนี้เส้นหนึ่ง อันนี้เส้นหนึ่งอันนี้เส้นหนึ่งนะครับ มันจะไม่มันจะไม่ผ่านถึงกันนะครับตรงนี้ก็เป็นคนละบอร์ดไม่ผ่านถึงกันนะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับไม่ไม่ผ่านถึงกันเพราะฉะนั้น เวลาเราเสียบบอร์ดเราก็ต้องดู ดูเส้นตัวนี้ด้วยให้อยู่ตรงกลางบอร์ดเนี่ยนะครับ ขาของบอร์ดด้านนี้ก็จะมาอยู่กับรูฝั่งนี้ขาของบอร์ดด้านนี้ก็จะมาอยู่รูฝั่งนี้ ถ้าเราไปเสียบแล้วมันไปบังเอิญว่าบอร์ดตรงนี้มันยาวหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าบอร์ดมันไปเสียบสามารถเสียบได้ลงไปอย่างเงี้ยนะมันก็คือมันช็อตกันฮะขาสองฝั่งนี้จะช็อตกัน ครับ ทีนี้เราก็ ฝั่งนี้เป็นขาดิจิตอลทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราเชือกได้เราเลือกใช้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่มันจะมีขากาวอยู่ตรงนี้นะครับขากาว ขากาวตัวนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีกราวเหมือนกันนะครับ การต่อกราวจาก power supply นะครับหรือว่าตัวนี้นะ การต่อจาก power supply เราจะใส่กราวที่ ฝั่งนี้ก็ได้หรือใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แต่การจ่ายแรงดันนะ ควรจะจ่ายที่ V in นะครับเพราะว่า บอร์ดจะทำการควบคุมแรงดันให้ด้วยนะครับ สำหรับขาดิจิตอลพวกนี้เราเลือกใช้ขาใดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อแบบ เป็นแผงไปเลยนะครับ ตรงนี้มีขาขาตรงกับที่ R ที่ผมเสียบไว้เนี่ยอันนี้ผมเสียบข้ามช่องนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีร่องตรงนี้แล้วผมก็เสียบ R ไว้นะครับ ให้มันข้ามช่อง อันนี้การต่ออนุกรมเออผมยังไม่ได้พูดถึงการต่ออนุกรมต่อขนานนะครับเดี๋ยวนะ ต่ออนุกรมคืออะไรต่อขนานคืออะไรนะครับ การต่ออนุกรมคือการต่อต่อพ่วงกันไปนะครับ อย่างเช่นเรามี R อันนี้คือสัญลักษณ์ของ R นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ เราก็ อันนี้คือสัญลักษณ์ของไดโอดนะ แต่ถ้าเป็นมีอย่างนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับคือแสดงเป็นแสงออกมา อันนี้กระแส ถ้าในทางคำนวณเนาะในทางคำนวณเนี่ยเรากระแสจะไหลจากบวกไปลบเนาะ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วอิเล็กตรอนจะวิ่งจากลบไปบวกนะครับ ในการคำนวณกระแสเราก็จะ จากบวกไปลบนะครับ บวกก็จะอยู่ทางนี้นะครับวิ่งตามลูกศรตัวนี้ลูกศรของ ไดโอดตัวนี้ กระแสก็จะวิ่งผ่านตามลูกศรเนี่ยนะครับคือไหลจากบวกไปลบนะครับจากบวกไปกาวนะครับ แต่ในทาง วิทยาศาสตร์แล้วอิเล็กตรอนวิ่งจากลบไปบวกเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองทางอิเล็กตรอนมันจะวิ่งสวนออกไปทางนี้นะครับ แต่ในการที่เราคำนวณวงจรไฟฟ้า ให้เรายึดจากบวกไปลบเป็นหลักนะครับ อ่าทีนี้เรามีการเชื่อมต่อกันนะครับเชื่อมให้มันเป็นเส้นเดียวกันตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าต่อแบบอนุกรมนะครับหรือง่ายๆก็คือเราเอาขา ขาตัวนี้เป็นขาบวกเนาะ เราตอบกับบวกอันนี้เป็นลบ ขายาวฝั่งนี้นะครับ หรือถ้าเรามองเข้าไปข้างในเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นรูปกลวยอยู่ แล้วตัวนี้มันจะมีขาเล็กๆนะครับตัวมีลวดลวดเล็กๆเข้าไปที่กรวยตรงนี้นะ ตัวเนี้ยเป็นบวกนะครับตัวนี้เป็นลบ ถ้าคุยกันทางอิเล็กทรอนิกส์มันจะมีขาอโนดคาโทดนะครับ อันนั้นเราก็ไปคุยกันเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อีกทีหนึ่งแต่อันนี้เราจะต่อใช้งานเลยแล้วก็จำเอาแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์ กระแสก็วิ่งไหลตามลูกศรนี่นะครับลูกศรของมันนี่นะครับถ้าสวนมาทางนี้วิ่งได้ไหมไม่ได้ครับ มันจะไม่ยอมให้ผ่าน นะครับมันจะวิ่งสวนลูกศรนี้ไม่ได้เหมือนไดโอดนะมันจะไม่ยอมให้ผ่าน อ่า แล้วก็ R นี่ก็คือตัวต้านทานที่เราคำนวณมันแล้วเมื่อกี้นะครับ การต่อแบบนี้เขาเรียกว่าอนุกรมนะ อนุกรม อนุกรมคือเอามาต่อกันมีพวงเลยนะครับยาวไปเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกอนุกรมนะ ถ้าการต่อแบบนี้นะครับ นะครับ นี้เขาเรียกต่อแบบขนานนะ อันนี้ผมลองต่อให้ดูนะแต่ว่า จะมีใครต่อแบบนี้หรือเปล่าส่วนใหญ่ก็การใช้ประโยชน์ แอล อี ดี คงไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ แต่ก็ อาจจะอาจจะมีนะครับ ถ้าถ้าเราพูดถึงการต่อแบบขนานเราก็จะพูดถึง แบบนี้นะครับ มันจะขนานกี่ตัวแล้วครับก็แล้วแต่ อันนี้อนุกรมว่าจะอนุกรมกี่ตัวครับก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าเราพูดถึงอนุกรมคือแบบนี้ขนานคือแบบนี้ อ่ะทีนี้เราก็จะต่อแบบอนุกรม อ่าอ่าทำไมผมใส่สลับไปสลับมาเพราะว่ามันตัวใหญ่มันจะเบียดกันนะถ้าวางตรงนี้ผมก็เลยทำขาสั้นข้างยาวข้าง สลับกันไปสลับกันมาแต่สรุปก็คือว่าทุก ทุกแถวนะครับจะมี อาร์ หนึ่งตัว นะครับแล้วคราวนี้ตัว R เนี่ยมันไปตรงกับขา ดิจิตอลเจ็ด แปดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับหกตัว เดี๋ยวเราจะเอา แอล อี ดี เข้าไปใส่ ครับ อ่าแล้วแบบนี้ล่ะเมื่อกี้มันเป็น แอล อี ดี แบบกลมนะครับ อ่าอันนี้เห็นไหมเห็นเห็นเห็นกลวยมันไหมครับ เนี่ยที่เราเห็นเป็นเงาเงาเนี่ยนะครับ มีกรวยแล้วก็มีขาเล็กๆเนี่ยขาเล็กๆคือบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการให้ให้ มันมีแสงเมื่อ เมื่อบอร์ดเป็น logic หนึ่งหรือเป็น logic ศูนย์อันนี้เราก็ แล้วแต่วิธีการต่อ แต่อันนี้ผมจะเลือกเป็นวิธีให้เป็น logic หนึ่ง ถึงแสดงผลออกมานะครับ เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งฝั่งนี้ ผมจะต่อไปที่ ground นะครับ แต่ถ้าผมต้องการให้มันหลอดติดเมื่อ มี logic ศูนย์ด้านนี้ผมก็จะต่อไปที่ บวกห้าโวลต์นะ แต่ตอนนี้ผมเลือกต่อไปที่ ground เพราะฉะนั้น ขาของ แอล อี ดี ขาบวกก็จะต้องไปที่บอร์ดนะครับ ทีนี้ก็เสียบเลยนะครับ ตอนนี้เสียบไปที่ขาเจ็ดนะครับ ขาหก นะครับ ขาห้า อ่าครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ การต่อเพื่อ ทดสอบ output นะครับ คราวนี้แล้วถามว่า เอ๊ะ แล้วเรา ต่อ แอล อี ดี แสดงผลอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นหุ่นยนต์ได้ยังไง มันก็แค่หลอด แอล อี ดี แสดงผลเหมือนไฟตอนที่มีเพลงดังขึ้นมาแค่นั้นเอง มันจะเป็นหุ่นยนต์ได้ยังไงใช่ไหม ก็เอาพุทพวกนี้ครับ เราก็สามารถที่จะไป control อย่างอื่นได้ อย่างเช่นมอเตอร์นะครับ หรืออุปกรณ์ทาง อะไร mechanic อื่นๆนะครับ สามารถที่จะทำได้นะครับ สำหรับจะทำยังไงอันนี้เราก็ต้องดูคลิปต่อๆไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา เราต้องการเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ ครับ หลังจากเราใส่ R กับ แอล อี ดี เข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาต่อ power supply นะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ของของโทรศัพท์มือถือนะครับ มันจะจ่ายแรงดันออกมาประมาณ ห้าจุดห้า โวลต์ อันนี้คือผมวัดจากมิเตอร์นะ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ไปใน ขาบวกนี่ก็คือสายสีแดงนะครับ สำหรับสายตัวนี้เอ๊ะเราต่อเราจะต่อยังไงใช่ไหม ในนี้มันจะมีอยู่สี่เส้นนะครับ เส้นริมสองเส้นเนี่ย จะเป็นบวกกับกาวนะครับ สมมติว่าถ้าเราตัดสายออกมา มันก็จะมีสายสีแดงกับสีดำนะครับ เราก็ต้องต้องวัดอีกทีหนึ่งก็คือว่า พอเราเสียบปลั๊กตัวนี้ไปแล้วเราก็วัดดูว่าตรงไหนเป็นเป็นไฟบวกหรือไฟลบนะครับ เสร็จแล้วเราต่อสาย สายบวกนะครับ เข้าไปที่ V in นะครับเนี่ยตัวแรกเนี่ย ตัวนี้นะครับ V in นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ กราวสีดำนี้ไปที่กราวนะครับ กราวตัวนี้มีสองฝั่งเราจะเสียบฝั่งนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเสียบฝั่งนี้ก็ได้ มันก็อยู่ข้างกันกับ V in เนี่ยนะครับ ก็เสียบเข้าไป อืมเท่านี้นะครับ สำหรับตอนใช้งานนะครับ ที่เราอัปโหลด อัปโหลดนะครับ ด้วยสายตัวนี้ พอเราเสียบปั๊บ ในกรณีที่เราไม่ได้เสียบอะแดปเตอร์นะ เราเสียบตัวนี้เข้ากับคอมนะครับ มันจะมีไฟเลี้ยงเข้ามาที่ตัวบอร์ดอยู่แล้วนะครับ พอเราอัปโหลด อัปโหลดข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วบอร์ดก็จะทำงานให้ให้เลยนะครับ คือหลังจากที่อัปโหลดเสร็จแล้วบอร์ดก็จะทำงานให้เลยโดยใช้ไฟเลี้ยงจากคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ เราก็ยังไม่ต้องต่อก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันทำงานโดยไม่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็ปลดสายออกจากคอมพิวเตอร์นะครับ เราเสียบตัวนี้นะครับ มันก็จะทำงานโดยเป็นอิสระนะครับ ไม่ไม่ได้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลอง โปรแกรมกันดูนะครับ เบื้องต้นเราจะใช้ไฟเลี้ยงจากสาย ยู เอส บี ก่อนนะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมให้ ให้มันกระพริบนะ ให้ไฟมันกระพริบนะครับ ในขาเจ็ดขาหกขาห้าเนี่ยนะครับ ให้มันกระพริบกระพริบกระพริบ อ่าแล้วเราก็ลองลองเปลี่ยนขาดูว่าถ้าเราสั่งขานี้กระพริบ สั่งขานี้กระพริบ สั่งขานี้กระพริบ มันจะเปลี่ยนขาจริงๆไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ